แดนไทย จะเกิดชาติไหนไหน ก็ไปด้วยกัน เชื้อสายประเพ
สวัสดีครับ
ไม่มีขีดขัน
วันที่ ยี่สิบเก้า นี้ เราต้องมาแสดงพลังของมวลมหาประชาชน ว่าเรานั้น ยังคงแน่วแน่ มุ่งมั่น ที่จะไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์และกำจัดระบอบทักษิณให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทย เพราะว่า เราต้องการที่จะให้มีการปฏิรูป หวังว่า วงจรอุบาท ที่เกิดจากทุนนิยมสามานของระบอบทักษิณนั้น จะไม่สามารถกลับมาทำร้ายประเทศไทยได้อีกต่อไป มีคนบางคน เขียนในเฟซบุ๊กบอกว่า ไม่มาหรอก มาก็ไล่ยิ่งลักษณ์ไม่ได้ โธ่พ่อคุณทำไมถึงคิดว่าการไล่ยิ่งลักษณ์เนี่ยเดินรอบเดียวแล้วจะไล่ได้ ด้านเหลือล้นทนเหลือหลายขนาดนั้นจะไปคิดให้ไปเพราะการเดินของเราได้อย่างไร การไล่ยิ่งลักษณ์ ไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ ด้วยการจัดกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งเพียงกิจกรรมเดียว การไล่ยิ่งลักษณ์เป็นกระบวนการ ที่ต้องมีหลายขั้นตอน แล้วก็หลายองค์ประกอบ การไล่ยิ่งลักษณ์และการกำจัดทักษิณเปรียบเหมือนสงคราม การกระทำของเราแต่ละครั้งแต่ละคราเปรียบเหมือนการสู้รบในแต่ละสนาม ก่อนที่เราจะชนะสงครามได้ เราต้องรวบรวมชัยชนะจากสนามนั้นจากสนามนี้หลายหลายสนามจนกว่าเราจะได้ชัยชนะสงครามที่แท้จริง ถ้าจะเปรียบเทียบเป็นมวย ก็แปลว่าเราต้องเก็บคะแนน ในการชกยกแล้วยกเล่า จนกว่าจะถึงยกที่เราใช้หมัดน็อกให้จบไปเลย การกำจัดยิ่งลักษณ์นั้น ต้องใช้องค์ประกอบมากมาย เราต้องใช้กฎหมาย แต่ยิ่งลักษณ์คะ ไม่ได้ใช้ไล่ล่านะคะ ใช้จัดระเบียบสังคมกำจัดคนที่ทำผิดต่อแผ่นดินเข้าใจไว้ด้วย เราต้องใช้ศาลทุกศาล ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญ ศาลปกครอง ศาลอาญา ศาลแพ่ง ศาลเหล่านี้ อยู่ในกระบวนการยุติธรรมซึ่งมีไว้สำหรับที่จะตรวจสอบและถ่วงดุลไม่ใช่ แทรกแซงเหมือนอย่างที่ขี้ข้าของยิ่งลักษณ์พูด ชอบบอกว่าศาลแทรกแซงเขาไม่ได้แทรกแซงเขาตรวจสอบเข้าใจไว้ด้วยบรรดาขี้ข้าทั้งหลาย เราต้องใช้องค์กรอิสระ ที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบ การทำงาน ของหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการประจำ ฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งตรงนี้ ทางด้านขององค์กรอิสระอย่างปปช กำลังทำงานและจะชี้ผิดยิ่งลักษณ์ สิ้นเดือนนี้ จึงทำให้ขี้ข้าร้อนรนดิ้นรนและใช้ความรุนแรงมาข่มขวัญองค์กรอิสระเราจึงต้องอยู่กันต่อไปให้กำลังใจองค์กรอิสระ เราจะต้องแสดงพลัง ให้สื่อมวลชน ที่ไร้จรรยาบรรณ หันกลับมาคิดว่า จะทำตัวเป็นสื่อขี้ข้า ไร้จรรยาบรรณต่อไป หรือจะเป็นคนที่มีจรรยาบรรณและเป็นสื่อมวลชนที่ทำสิ่งที่ถูกต้องไม่บิดเบือนข่าวเพื่อเข้าข้างรัฐบาลโจรรัฐบาลชั่วอีกต่อไป เราต้องอาศัยนักวิชาการ ที่รักความถูกต้อง ออกมา พูดคุยกับประชาชน ให้ความรู้ประชาชน โดยไม่ขายวิญญาณเห็นแก่ประโยชน์เห็นแก่ตำแหน่งแล้วก็ใช้ความน่าเชื่อของตัวเองนั้นโกหกประชาชนเราต้องเปลี่ยนนักวิชาการเหล่านี้ให้เห็นว่ามวลชนสู้แล้วปัญญาชนอย่างคุณนั้น คิดจะสู้เพื่อประเทศชาติบ้างหรือเปล่า เราต้องอาศัย นักธุรกิจ ที่รักความถูกต้อง ที่ออกมาเป็นแนวร่วมกับเรา ประกาศชัดเจนว่า ต้องปฏิรูปก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเพื่อได้การเลือกตั้งที่สะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรม เราต้องการ ที่จะให้ชาวนา ที่หูตาสว่างแล้ว เข้าใจแล้ว ว่าประชานิยมของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้น เกิดขึ้นด้วยไร้สำนึกแห่งความรับผิดชอบ หวังแต่คะแนนนิยมโดยไม่สนใจว่าประเทศชาติจะล่มจมอย่างไร บัดนี้ โครงการจำนำข้าว เราเสียหายเป็นห้าแสนล้านแล้วชาวนาก็เดือดร้อนติดหนี้ชาวนาถึงหนึ่งแสนสามหมื่นล้านนี่แหละคือประชานิยมที่หวังสร้างคะแนนนิยมอย่างไม่มีสำนึกรับผิดชอบต่อประเทศชาติ เราต้องการให้ องค์กรเอกชน หรือที่เราเรียกว่า เอ็น จี โอ ที่เป็นเครือข่ายภาคประชาชนนั้น ออกมาเป็นแนวร่วม กับมวลมหาประชาชน ในการจะต่อสู้กับเราบรรดาขี้ข้าของทุนนิยมสามานแล้วกำจัดระบอบทักษิณให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทย เรายังต้องการให้กำลังใจกับทหาร ที่เขาติดเรื่องของระเบียบวินัยและการเป็นข้าราชการ แต่ขณะเดียวกัน ก็พร้อมที่จะปกป้องประชาชน และรักษาความมั่นคงของประเทศชาติ ถ้าพวกเราหายไป ไม่ออกมา ทหารจะมีความมั่นใจในการรักษาความมั่นคงของประเทศได้อย่างไร เวลานี้ มวลชนเสื้อแดง เหิมเกริมกันขนาดประกาศแยกประเทศแล้วดังนั้นเราจึงต้องออกมาเดินออกมาเดินกันเยอะๆให้กำลังใจทหารปกป้องประเทศชาติรักษาความมั่นคงต่อไป การอยู่ของเรามาอย่างต่อเนื่องด้วยความมุ่งมั่นนั้น บัดนี้สิ่งที่เราเห็นคือ ตำรวจที่เราเคยด่าว่านั้นหลายคนกลับใจมาเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์และไม่ยอมรับคำสั่งของศูนย์รวมสัตว์อีกต่อไป หากไม่มีมวลมหาประชาชน เราจะได้ตำรวจกลับใจพวกนี้มาได้อย่างไร แล้วที่สำคัญนะพี่น้องสวที่กำลังจะเลือกกันในวันที่สามสิบนี้ เขาจะมีหน้าที่ ในการถอดถอนสส ถอดถอนประธานสภาวุฒิไอ้วุฒิสภา ถอดถอนยิ่งลักษณ์ ซึ่งตรงนี้ถ้าพวกเรา หายไป ไม่อยู่ไม่สู้ต่อเบื่อหน่ายท้อแท้ แล้วคิดว่าเดินไปก็ไร้ประโยชน์ ระวังสวที่ได้รับเลือกตั้ง บางคนอาจจะเป็นขี้ข้าฝ่ายโน้นตั้งแต่ก่อนได้ แต่บางคนก็อาจจะยินดีขายตัวหลังจากได้แล้ว เขาจะ ทำตามนายทุนที่ซื้อเขาโดยไม่เกรงใจประชาชนเราจึงต้องอยู่ให้เขารู้ว่าพลังประชาชนกำลังจับตาดูเขาอยู่ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญ ชี้ความผิดแล้วปปช ชี้ความผิดแล้ว แต่ถ้าเกิดสวที่ยอมตนเป็นขี้ข้า ไม่ยอมถอดถอนเขาจะต้องตอบคำถามกับพวกเราที่มวลมาเป็นมวลมหาประชาชนว่าเพราะอะไรจึงถอดถอนไม่ได้ ดังนั้น เราจะต้องอยู่ต่อ อยู่อย่างเข้มแข็ง อยู่อย่างมีพลัง อยู่อย่างมุ่งมั่น ให้เหล่าบรรดาสวทั้งหลายนั้น ตระหนักในพลังของมวลมหาประชาชน และไม่ทำตัวเหลวไหล เป็นขี้ข้าขายตัวให้กับนายทุนซึ่งคงจะจ้องซื้ออยู่ในเวลานี้ เราต้องการ อาจารย์มหาวิทยาลัย ที่เป็นคนรักความถูกต้อง รักความยุติธรรม ออกมาชี้นำ ให้ข้อมูลกับประชาชน ว่าเพราะอะไรเราต้องปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง เพราะอะไรเราต้องไล่รัฐบาล ยิ่งลักษณ์ที่หมดความชอบธรรม เพราะอะไร ที่เราต้องกำจัดระบอบทักษิณ อาจารย์มหาวิทยาลัยหลายคนพูดเก่งสอนเก่งสามารถบอกได้เราต้องการให้เขาออกมาเป็นแนวร่วมกับเรา เราต้องการนิสิตนักศึกษา พลังหนุ่มสาว ที่เคยถูกประณามว่าสายลมและแสงแดด ไม่สนใจบ้านเมือง ออกมาแสดงพลัง ให้ยิ่งลักษณ์ได้รู้ว่า แม้แต่นิสิตนักศึกษาซึ่งแต่ก่อนไม่สนใจบ้านเมือง ปัจจุบันหันมาสนใจบ้านเมืองและตระหนักรู้แล้วว่าระบอบทักษิณเลวร้ายอย่างไร ยิ่งลักษณ์ไร้ความสามารถและไม่ควรจะเป็นผู้นำของเราอย่างไรด้วย เราจะชนะได้ ด้วยสหภาพแรงงาน ซึ่งปัจจุบันนี้ปักหลักอยู่ที่มหาดไทย เขาเหล่านั้น ยืนอยู่ข้างของมวลมหาประชาชน และเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้รัฐบาลไม่กล้าทำอะไรกับมวลมหาประชาชน เรายังต้องการพ่อค้าแม่ค้า ที่รักความถูกต้อง แล้วก็รู้ว่าเศรษฐกิจฝืดเคือง เพราะความไม่เอาไหนของคณะรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่แต่ละคนไร้ความสามารถ เราต้องการเหล่าบรรดาสมาชิก ของสมาคมวิชาชีพทั้งหลาย ทนายความวิศวกรแพทย์พยาบาลสถาปนิก อะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายก่ายกองซึ่ง หลายองค์กร หลายสมาคมวิชาชีพได้ขึ้นมาปรากฏตัว อ่านแถลงการและปราศัยบนเวทีนี้บอกให้รัฐบาลรู้ตัวว่าเขาไม่ต้องการรัฐบาลที่ไร้ความสามารถนี้อีกต่อไป เราต้องการ ข้าราชการบำนาญ เราต้องการข้าราชการประจำหยุดรับคำสั่งและไม่รับใช้รัฐบาลโมฆะที่ไร้ความชอบธรรมนี้อีกต่อไป เราหวังว่าในวันที่ ยี่สิบเก้า จะมี หน่วยงานและฝ่ายต่างๆองค์กรต่างๆดังที่กล่าวมา มาร่วมขบวนกับ มวลมหาประชาชน แม้ว่าต่างจังหวัดเข้ามาไม่ได้ แต่เราต้องทำให้ได้ว่า มวลมหาประชาชน ที่ต่อต้านรัฐบาลชั่วร้ายนี้มีเกินกว่าล้านคนบนถนนในวันที่ ยี่สิบเก้า เราต้องออกมากันเยอะๆเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ ให้ซึ่งกันและกัน ให้ทุกองค์ประกอบของการต่อสู้ ศาลก็ดี องค์กรอิสระก็ดี ตำรวจก็ดี ทหารก็ดี ข้าราชการก็ดี ต่อสู้กับรัฐบาลนี้ด้วยความมั่นใจไม่หวั่นไหวในอำนาจเถื่อนอีกต่อไป ขณะนี้เขากำลังใช้ความรุนแรงกับพวกเรา เขากำลังใช้มวลชน เสื้อแดง ออกมาข่มขู่ ใช้อาวุธบ้าง ทำร้ายเราบ้าง แต่เราต้องสู้กับเขาให้ได้ทั้งคุณภาพและปริมาณ จำนวนต้องมากกว่า วิธีการต้องดีกว่า วิทยากรบนเวที จะต้องมีคุณสมบัติที่เหนือกว่า พูดจาความจริงมีตรรกะที่ชัดเจนกว่านี่คือคุณภาพที่เหนือกว่าอย่างแน่นอน ไม่มีการโกหก ไม่มีการปั้นน้ำเป็นตัว ไม่มีการแถ ทุกอย่างที่พูดจากันเป็นเหตุเป็นผลด้วยกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ เราต้องออกกันมาให้มาก อย่าได้ไปคิดว่าออกมาก็ไม่ชนะไม่ออกมาหรอกคิดอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าเราคิดอย่างนั้นรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้น เสื้อแดงจะเหิมเกริม ขี้ข้ายิ่งลักษณ์ จะมาไล่กำจัดพวกเรา จะทำความรุนแรงกับพวกเรา ไล่ล่า และอาจจะต้องติดคุกกันก่อนที่เราจะไล่รัฐบาลนี้สำเร็จ ดังนั้น วันที่ ยี่สิบเก้า มากันให้มาก ไม่ใช่แค่มากจำนวนคน มากกลุ่มด้วย แล้วถือป้าย ประกาศให้รู้ไปเลยว่ากลุ่มไหนบ้าง จัดขบวน เป็นขบวนพาเหรด ที่มีคนถือป้ายนำว่านี่เป็นคนกลุ่มไหนอย่างไร และในขณะเดียวกัน ต้องถือป้ายแสดงความเลวร้าย ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์และระบอบทักษิณ เราต้องการปฏิรูปอะไร ใครเขียนป้ายได้เขียนมา พูดจาให้ชัดเจนว่า เราไม่ได้ต่อต้านรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แต่เราต่อต้านรัฐบาลที่ทำชั่วช้าสารเลวกับประเทศชาติ เป็นรัฐบาลที่ผิดกฎหมาย เป็นรัฐบาลที่ ทำสิ่งชั่วร้าย หมดความชอบธรรม ไม่มีหลักนิติธรรม ประกาศให้ชาวโลกรู้ว่า เราไม่ใช่คนที่ต่อต้านประชาธิปไตย แต่เรามาทวงคืนประชาธิปไตยที่ระบอบทักษิณเป็นทุนนิยมสามานเผด็จการขโมยไปจากพวกเรา เราออกมา เพื่อประณามคนที่ไม่เคารพกฎหมาย คนที่ไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรม พ่อแม่พี่น้องครับ ที่เราออกมาเนี่ย เป็นสิทธิที่ให้ไว้กับเรา ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเก้า เรามาปกป้องประชาธิปไตย และเรามารักษารัฐธรรมนูญตามมาตรา เจ็ดสิบ เรา มาพิทักษ์ประเทศไทย ซึ่งเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียว แบ่งแยกไม่ได้ใครคิดจะแบ่งแยกออกไปจากประเทศไทย ใครที่เขียนภาษาอังกฤษได้ เขียนภาษาอังกฤษวันนี้มีตัวอย่างป้ายมาให้ดู ถ้าใครอยากได้ มาขอก๊อปกันได้เลยนะครับอ่ะลองเปิดป้ายมาครับ อันแรกนะครับ การมาจากการเลือกตั้งไม่ได้สร้างความชอบธรรมให้กับการโกง Being elected does not legitimize corruption ต่อไปครับ เราต้องการกำจัดระบอบเผด็จการทักษิณ We want to eradicate ทักษิณ dictatorial regime ป้ายต่อไปครับ เราไม่ได้ต่อต้านรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แต่เรามาไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่ขี้โกงทำผิดกฎหมายและหมดความชอบธรรม We do not oppose an elected government ตัดตัวดีทิ้งด้วยนะครับเดี๋ยวช่วยตัดตัวดีที่ oppose ทิ้งด้วย We do not oppose an elected government but we oppose Yingluck unlawful and corrupt government which is no longer legitimate นะครับอ่ะต่อไปค่ะ เราต้องการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งเพื่อให้ได้การเลือกตั้งที่สะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรม We want to reform before another election so that we can have clean and fair election ต่อไปครับ เพื่อปฏิรูปประเทศไทยเราต้องกำจัดระบอบทักษิณอย่างถอนรากถอนโคน To have a reform for Thailand, we have to uproot Thaksin regime. นี่เป็นตัวอย่างของป้าย ที่ทำมาและจะมีตัวอย่างมาให้อีกในวันต่อๆไป ถ้าใครคิดอยากจะทำป้ายมาถือทั้งไทยและอังกฤษ ให้คนทั้งสังคมไทยและประชาคมโลกได้รับรู้ว่าเรากำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง เราไม่ใช่คนต่อต้านประชาธิปไตยแต่เรามาทวงคืนประชาธิปไตยที่หายไปเพราะเผด็จการทางรัฐสภา ออกมานะคะ ออกมาเยอะๆอย่าไปคิดว่าออกมาก็ไล่ยิ่งลักษณ์ไม่ได้ไม่ออกมาดีกว่า เพราะถ้าใครคิดวิธีการ ไล่ยิ่งลักษณ์ที่ด้านเหลือล้นทนเหลือหลายได้ ด้วยการทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งที่ไม่ผิดกฎหมายและถูกต้องในกรอบรัฐธรรมนูญบอกมาเลยค่ะพวกเราทำแน่นอนแต่ตอนนี้มันคิดไม่ออกเพราะคนมันหน้าด้าน ก็ต้องใช้กระบวนการหลายๆอย่าง ซึ่งบัดนี้ เราก็มีลูกศรสำคัญที่จะยิงมะม่วงให้หล่น นั่นคือ ลูกศรแห่งกระบวนการยุติธรรมที่จะทำงานตลอดเดือนเมษายนนี้ อากาศจะร้อนแค่ไหนไม่ร้อนเท่ากับการเมืองที่รัฐบาลโกงต้องพ้นอำนาจแน่นอนขอบคุณครับ